การเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวก็คือพวกสิ่งมีชีวิตเล็กๆเป็นสัตว์เซลล์เดียว ในรูปที่เห็นนี่คือตัวอะมีบานะคะนี่ก็คือพารามิเซียมแล้วก็ตัวยูเกลนาเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาเคลื่อนที่หรือมีการเคลื่อนไหวได้อย่างไรนะคะพวกสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะโครงสร้างก็จะง่ายๆ พวกนี้ไม่มีเซลล์ประสาทนะคะจะใช้ไซโทพลาซึมเนี่ยในการเคลื่อนที่ ทีนี้โครงสร้างที่สำคัญก็คือไซ cytoskeleton ซึ่งเป็นสารประเภทโปรตีนนะคะ พวกนี้จะทำหน้าที่คอยค้ำจุนเซลล์ให้คงรูปร่างอยู่ได้ แล้วก็ช่วยในการเคลื่อนที่ด้วย การเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะจะมีสองรูปแบบด้วยกัน ก็คือหัวข้อแรกก็เป็นการเคลื่อนที่โดยอาศัยการไหลของไซโทพลาซึม เราจะเรียกว่าไซโคลซิสนะคะ ก็คือการไหลหมุนไปรอบๆนะคะ กับอีกแบบหนึ่งก็คือการเคลื่อนที่โดยอาศัยแฟลเจลลัมกับซิเลียนะ ทีนี้มาดูการไหลของไซโทพลาซึมหรือไซโคลซิส อันนี้ก็จะพบในอะมีบาซึ่งเป็นสัตว์เซลล์เดียว พวกนี้อาศัยอยู่ในบริเวณที่มีความชื้นนะคะ ในรูปที่เราเห็นเนี่ยก็คืออะมีบาเนี่ยมีการไหลของไซโทพลาซึมแล้วก็เกิดเป็นขาเทียมหรือเท้าเทียมที่เราเรียกว่าซูโดโพเดียมนะคะ ทั้งสองรูปนี้ก็คือตัวอะมีบาเอ่อการไซโคลซิสของอะมีบานะคะอะมีบาเนี่ยจะมีการเคลื่อนที่โดยที่การไหลเวียนของไซโทพลาซึมซึ่งมันจะมีอยู่สองชั้นคือชั้นในกับชั้นนอกนะคะ ทีนี้มาดูในคลิปกันก่อนว่ามีคลิปวิดีโอให้ดูว่าเขาที่ว่าไหลนะไหลแบบไหนนะคะแป๊บนึงก็จะไหลไปแล้วก็เกิดเป็นขาเทียมเนี่ยยืดออกมาแล้ว เวลาจะกินอาหาร ยื่นขาเทียมออกมาล้อม เห็นไหมคะ ในรูปนี้ก็คือบริเวณไซโทพลาซึมนะคะ ก็จะไหลออกมายืดออกมา นี่คืออาหารของอะมีบานะคะ เขาก็จะยื่นขาเทียมออกมาจนกระทั่งมาโอบล้อมอาหารเอาไว้ ก็กลายเป็น food vacuole ก็คือเป็นถุงอาหาร แล้วก็กินอาหารแล้วก็ย่อยสลายก็ขับออกมาทางเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ ง่ายๆ นี่คือวิธีการกินของเขา ทีนี้กลับมานะคะ การเคลื่อนที่แบบนี้เราจะเรียกว่า amoeboid movement นะคะ ก็คือการเคลื่อนที่แบบอะมีบา pseudopodium ก็คือเท้าเทียมหรือขาเทียมของเขานะคะ ที่จะยืดออกมาตรงไหนก็ได้ แล้วแต่ว่าไปเจออาหารตรงไหนนะคะ ไซโทพลาซึมก็จะไหลบืดออกมาแล้วก็โอบอาหารเอาไว้ให้มิดนะคะ ไม่ให้หนีไปไหนได้ แล้วก็กินย่อยสลายง่ายๆอ่ะทีนี้ที่ว่าไหลได้มันไหลยังไง ไซโทพลาซึมของอะมีบานะคะ มันแบ่งเป็นชั้นนอกกับชั้นใน ตรงนี้ก็คือนิวเคลียสนะคะ ดังนั้นบริเวณที่เรียกว่าไซโทพลาซึมก็คือบริเวณสีฟ้าๆทั้งหมดเลย ก็จะแบ่งเป็นชั้นในกับชั้นนอกนะคะ ชั้นนอกเราจะเรียกว่าเอ็กโตพลาซึมก็คือบริเวณนี้เห็นไหมคะ สีฟ้าจางๆเนี่ยก็คือชั้นนอก ส่วนสีฟ้าที่เข้มหน่อยหนึ่งก็จะเรียกว่าเอนโดพลาซึมก็คือส่วนที่เป็นอยู่ชั้นใน ทีนี้เอ็กโทพลาซึมหรือไซโทพลาซึมชั้นนอกมันก็จะค่อนข้างแข็ง มีลักษณะเป็นเจลนะคะ ชั้นนอกเนี่ยไหลไม่ได้ มันเป็นตัวที่แข็งๆที่คอยกั้นเอาไว้นะคะ เพื่อทำให้อะมีบาเนี่ยคงรูปร่างเอาไว้ ส่วนชั้นในมันก็จะค่อนข้างเหลว เราเรียกว่า sol นะคะ S O L sol เป็นไซโทพลาซึมข้างในที่ค่อนข้างเหลว ดังนั้นมันก็จะไหลได้นะคะ ไหลแล้วมันก็จะดันไซโทพลาซึมชั้นนอกนะให้ยื่นออกไปได้นะคะ ชั้นนอกกับชั้นในอ่าทีนี้การไหลของไซโทพลาซึมเนี่ยมันก็มีเหตุผลมาจากการที่ว่าเกิดจากการที่โปรตีนแอคตินซึ่งเป็นองค์ประกอบของไมโครฟิลาเมนต์ซึ่งถ้าจำกันได้ก็คือมันจะเราจะเคยได้ยินคำนี้ในเรื่องของโปรตีนนะคะในเรื่องของกล้ามเซลล์กล้ามเนื้อนะคะการรวมตัวและแยกตัวของโปรตีนแอคตินที่มันเลื่อนเข้าเลื่อนออกเนี่ยมันจะทำให้ไซโทพลาซึมเนี่ยจากเจลค่อนข้างแข็งเนี่ยก็กลายเป็น sol ก็คือค่อนข้างเหลว แล้วก็เปลี่ยนจาก sol กลายเป็นเจลเปลี่ยนกลับไปกลับมานะคะแล้วก็ไหลไปตามทิศทางของเท้าเทียมหรือ pseudopodium ตามแต่ว่าจะเจออาหารอยู่ตรงไหนนะคะอะมีบาก็จะเคลื่อนที่ได้ เราเรียกลักษณะการเคลื่อนที่แบบอะมีบาอันนี้ว่า amoeboid movement ก็คือเป็นการเคลื่อนที่ที่อาศัยการไหลของไซโทพลาซึมไปรอบๆนั่นเองนะคะ เราเรียกว่า amoeboid movement อย่างในรูปนี้ก็คือเจออาหารอย่างเงี้ยนะคะ เจออาหารมาแล้วมีสองแฉกนะคะอ่ะอันนี้ก็คืออะไร มีสองเส้นยูกิน่าเนาะอ่ะมันก็ไซโทพลาซึมก็ไหล เห็นไหม แล้วก็ค่อยๆโอบล้อมเอาไว้จนมิดนะคะ แล้วก็ย่อยสลายแล้วก็ขับถ่ายของเสียออกมาทางเยื่อหุ้มเซลล์ง่ายๆนะคะ นี่คือ pseudopodium หรือเท้าเทียมของอะมีบาที่ยื่นออกไป ตรงนี้ก็คืออาหารที่ลอยผ่านมานะคะเขาก็จะยื่นขาออกไปโอบล้อม ก็กลายเป็น food vacuole นะคะ ทีนี้ที่ต้องจำก็คือการไหลเวียนของไซโทพลาซึมหรือไซโคซิสเนี่ยเจอในสิ่งมีชีวิตแทบทุกชนิดบนโลกใบนี้ ดังนั้นแสดงว่าในมนุษย์ของเราก็มีนะคะในร่างกายคนที่เห็นง่ายๆก็คือการเคลื่อนที่ของเซลล์เม็ดเลือดขาวเวลากินเชื้อโรคนะคะเขาก็จะอาศัยการเคลื่อนที่แบบไซโคลซิสนะนะอันนี้คือเซลล์เม็ดเลือดแดงนี่คือเซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะนี่คือเชื้อโรคอันนี้คือเม็ดเลือดขาวอ่า เม็ดเลือดขาวนี่คือเชื้อโรคนะ อ่า เวลาที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยเขาจะกินเชื้อโรคนะคะถ้าเม็ดเลือดขาวกินเชื้อโรคก็คือร่างกายเราชนะนะคะวิธีการกินเชื้อโรคของเม็ดเลือดขาวเรียกว่าฟาโกไซโตซิสนะคะก็โอบล้อมเชื้อโรคนะคะ ทีนี้เอ่อการเคลื่อนไหวของไซโคซิสที่บอกว่ามันพบในสิ่งมีชีวิตแทบทุกชนิดก็คือเกือบทุกชนิดบนโลกใบนี้มันจะยกเว้นอยู่แค่ แบคทีเรียกับสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินที่จะไม่มีการเคลื่อนที่แบบไซโคซิสนะคะสองตัวนี้ต้องจำให้ดีนะยกเว้นแบคทีเรียและสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินเท่านั้นที่จะไม่พบ การเคลื่อนที่แบบไซโคลซิสนะคะนอกนั้นสิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกนี้มีการเคลื่อนที่แบบไซโคซิสหมดนะคะ ของในคนเราก็ไม่ใช่เฉพาะเซลล์เม็ดเลือดขาวอย่างเดียวเราก็ยังเจอในบริเวณอื่นด้วย หน้าตาของสิ่งมีชีวิตที่ไม่พบการเคลื่อนที่แบบไซโคซิสก็คือแบคทีเรียหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเป็นท่อนๆเป็นปล้องๆหรือต่อกันเป็นสายยาวๆนะคะ สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินหรือ blue green algae ที่จะไม่มีการเคลื่อนที่แบบไซโคซิสเช่นกัน อันนี้หน้าตาสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินก็คือเป็นแบบนี้สามารถสังเคราะห์อาหารเองได้นะคะ ต่อไปการเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวแบบที่สองก็คือการเคลื่อนที่โดยใช้แฟลเจลลัมหรือซีเลียนะคะในรูปนี้ก็คือซีเลียจะเป็นขนสั้นๆแฟลเจลลัมก็คือเป็นขนเส้นเดียวหรือสองเส้นเป็นขนยาวๆนะคะอันนี้ก็คือเจอที่สเปิร์มหรืออสุจินั่นเอง อ่ะเรามาดูก่อนว่า พวกสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่เขาไม่ได้ใช้ไซโคซิสเหมือนอะมีบาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะก็พวกที่อาศัยการเคลื่อนที่แบบใช้แฟลเจลลัมกับซีเลียก็คือขนเนี่ยนะคะขนนะคะก็จะเจอในยูกลีนาในพารามิเซียมเป็นต้นแล้วก็มีพวกวอลวอกซ์คลามิโดโมนัสพวกนี้ยังมีเจออีกหลายตัวนะคะอ่ะทีนี้มาดูกัน ทีละตัว ถ้าการเคลื่อนที่โดยอาศัยแฟลเจลลัม ถ้าเส้นเดียวเรียกว่าแฟลเจลลัมนะคะ และหลายเส้นก็แฟลเจลล่า แฟลเจลลัมเนี่ยลักษณะเด่นก็คือเป็นขนเส้นยาวๆ เป็นเส้นใยยาวๆ จะมีแค่เส้นเดียวหรือสองเส้นเท่านั้นไม่เกินจากนี้นะคะ ถ้าเกินจากนี้เราไม่เรียกว่าแฟลเจลลัมแล้ว ลักษณะก็จะคล้ายๆกับหนวดหรือแส้นะคะ อ่ะนี่ก็คือส่วนที่เราเรียกว่าแฟลเจลลัมนะคะ เป็นเส้นใยยาวๆ อันนี้ในรูปนี้ก็คือตัวยูกรีนาที่เราเห็นนะคะ ยูกรีนา พบในสิ่งมีชีวิตพวกยูกรีนาแล้วก็วอลวอกซ์ ส่วนใหญ่เราจะคุ้นกับยูกรีนาแต่วอลวอกซ์จะไม่ค่อยเคยได้ยินชื่อใช่ไหมคะ นี่คือตัวยูกรีนานะคะ ทั้งสองรูปเลย ก็จะมีแฟลเจลลัมเป็นเส้นใยยาวๆ ใช้ในการโบกพัดนะคะ โบกพัดเหมือนแส้ค่ะ อ่าวอลวอกซ์หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ เป็นจุดเล็กๆ เหมือนกับไข่กบอยู่ในน้ำเลยนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเช่นกัน แล้วก็เอ่อแฟลเจลลัมนอกจากจะเจอในยูกินากับวอลวอกซ์แล้วก็เจอในแคลมิโดโมแนสนะคะ หน้าตาเหมือนกับเมาส์ที่ใช้กับโน้ตบุ๊กหรือเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ นี่คือหน้าตาของแคลมิโดโมแนสก็จะมีแฟลเจลลัมเนี่ยสองเส้นนะคะ ยูกินาเขาก็จะมีเส้นหนึ่ง อ่านอกจากนี้แฟลเจลลัมเนี่ย นอกจากจะพบในสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวแล้ว เราก็ยังไปเจอในเซลล์สืบพันธุ์ของพืชชั้นต่ำ พืชชั้นต่ำนะคะ แต่ไปเจอที่เซลล์สืบพันธุ์ พืชชั้นต่ำมีใครบ้าง ก็คือมอส เฟิร์น ลิเวอร์เวิร์ต ที่เราจะเจอแฟลเจลลัมในเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ นะคะ พบเฉพาะในเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เท่านั้น ของพืชชั้นต่ำ แต่ถ้าในสัตว์ชั้นสูง เราก็จะเจอแฟลเจลลัมในหางสเปิร์ม ก็คือของมนุษย์เรานี่เองนะคะ นี่ก็คือส่วนที่เรียกว่าแฟลเจลลัม นะนอกจากจะเจอในสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวแล้ว ในเซลล์สืบพันธุ์พืชชั้นต่ำก็เจอในมอสเฟิร์นลิเวอร์เวิร์ต แต่ถ้าในสัตว์ชั้นสูงเราก็เจอในเซลล์สืบพันธุ์ของสัตว์ชั้นสูงเพศผู้เช่นกัน ก็คือหางสเปิร์มตรงนี้จำดีๆนะคะ มักจะออกข้อสอบ ต่อไปจบจากขนเส้นยาวๆ ก็มาดูที่ขนเส้นสั้นๆ หรือซีเลียนะคะ ก็คือขนเส้นสั้นๆ แล้วก็มีเยอะๆนะคะ มีหนาแน่นเราเรียกว่าซีเลีย อ่า เป็นเส้นใยเล็กๆ สั้นๆจำนวนมากยื่นออกมารอบๆเซลล์นะคะ ตรงอันนี้ในตัวนี้ก็คือตัวพารามิเซียมนั่นเอง ซีเลียก็คือขนสั้นๆที่อยู่รอบๆ เห็นไหมคะ ซีเลียก็จะพบในพารามิเซียม แล้วก็พานาเลีย อ่ะอันนี้พานาเลียนะคะ นอนหนูไม่มีแก้ไขนิดนึง ต่อไปนะคะ นี่ก็คือขนสั้นๆนะคะ ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ นี่ก็คือซูมออกมาจะเห็นว่าขนละเอียดมาก เส้นเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะคะ อยู่รอบๆตัวพารามิเซียม อ่า พลานาเลียเขาก็มีนะคะ ซีเลีย พลานาเลียก็จะมีเป็นขนสั้นๆ ในรูปเนี่ยมองแทบไม่เห็นเลยนะ อยู่รอบๆตัว ขนเส้นสั้นๆ อ่า วอติเซล่า นะคะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยเคยได้ยินชื่อกันนะ ก็จะมีซีเลียอยู่รอบๆบริเวณนี้นะคะ วอติ แล้วก็โอพาลีนา ก็เจอซีเลียเช่นเดียวกัน เห็นไหมคะ ขนรอบๆ ส่วนในคนนะคะ ถ้าแฟลเจลลัมเราเจอที่หางสเปิร์ม แต่ถ้าซีเลียเราก็เจอที่ท่อนำไข่นะคะ ท่อนำไข่บริเวณนี้นะคะ ก็จะมีซีเลียที่คอยทำหน้าที่โบกพัด เวลาที่ไข่ตกจากรังไข่ อันนี้คือรังไข่นะคะ ขาวๆ ไข่ตกออกมาปุ๊บ ก็จะถูกซีเลียนะพัดเข้าไปในท่อนำไข่นะคะ แล้วก็ถ้าไปเจอสเปิร์มแถวนี้ให้เวลาสองวัน ถ้าเจอก็จะเกิดการปฏิสนธินะคะ แล้วก็มาฝังตัวที่ผนังมดลูกเห็นไหมคะ แต่ถ้าไม่เจอสเปิร์มนะคะ ไข่ก็จะฝ่อแล้วก็สลายไป และเยื่อบุผนังมดลูกเนี่ยก็จะหลุดลอกออกมาสลายตัวก็กลายเป็นเลือดประจำเดือนนั่นเองนะคะ ซีเลียนอกจากจะเจอในท่อนำไข่แล้วก็ยังเจอที่เยื่อบุหลอดลมของคนเราด้วยนะคะ แยกให้ออกนะคะว่าซีเลียเจอที่ไหน แฟลเจลลัมเจอที่ไหน อ่ะทีนี้มาดูการเคลื่อนไหวของซีเลียกับแฟลเจลลัมเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าแฟลเจลลัมก็จะสะบัดแบบลูกคลื่น เคลื่อนไหวแบบลูกคลื่นโดยเริ่มตั้งแต่ฐานไปหาหาง ก็คืออย่างในหางสเปิร์มเวลาสเปิร์มว่ายน้ำนะ หางก็จะสะบัดนะคะ เรียกว่าการเคลื่อนไหวแบบคลื่นนะคะ แบบลูกคลื่น อีกแบบหนึ่งนะคะ เราเรียกว่าการเคลื่อนไหวแบบกรรเชียงเรือหรือแบบแส้นะคะ คล้ายกับการตวัดแส้ อันนี้ก็จะพบในเหงือกของหอยสองฝานะคะ แล้วก็พบในสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวด้วยนะคะ มันจะตวัดเหมือนกับตวัดแส้นะคะ ซีเลียนะคะ จะเคลื่อนที่แบบกรรเชียงเรือแบบการตวัดแส้ แต่ถ้าแฟลเจลลัมจะสะบัดแบบคลื่นนะคะ ใช้วิธีการสะบัด อันนี้จำให้ดีนี่นะคะ รูปนี้ นี่คือแฟลเจลลัมของยูกิน่าสะบัดนะคะ แต่ถ้าซีเลียก็จะใช้วิธีการตวัดแบบแส้นะคะ ต่อไป ทีนี้หัวข้อสุดท้ายก็คือโครงสร้างของซีเลียกับแฟลเจลลัม ก็จะเรียกว่าโครงสร้างแบบเก้าบวกสองนี่จำให้ดี โครงสร้างแบบเก้าบวกสองเนี่ยเจอทั้งในซีเลียด้วยแล้วก็แฟลเจลลัมด้วย โครงสร้างเขาจะเหมือนกันเปี๊ยบเก้าบวกสองคืออะไร เก้า ก็คือตรงนี้ค่ะ เก้า คู่ นะคะ ก็คือองค์ประกอบน่ะเราจะเรียกว่าหลอดเล็กๆ หรือไมโครทูบูล นะคะ ในตำราบางครั้งอาจจะเรียกว่าไมโครทิวบิลก็ได้นะคะ ไมโครทูบูล tube T U B E คือ tube แปลว่าหลอดเล็กๆ ไมโครก็คือโคตรเล็กอะนะคะ เป็นหลอดที่โคตรเล็ก ทีนี้หลอดเนี่ย หลอดเล็กๆเขาจะอยู่กันเป็นคู่ๆ เห็นไหมคะ สองหลอด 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 อ่ะ ไปกี่คู่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เห็นไหมคะ จะเรียงกันอยู่รอบๆ เรียงกันอยู่รอบๆซีเลียด้วยแฟลเจลลัมด้วยเนี่ย เขาจะอยู่รอบนอกเนี่ย เก้าคู่ ก็คือ สิบแปด หลอด ถูกไหมคะ ก็คือ สิบแปด หลอดเนาะ อ่ะ ส่วนอีกสองหลอดก็จะอยู่ตรงกลาง ตรงนี้เราไม่เรียกว่าหนึ่งนะคะ เราเรียกว่าสองหลอดอยู่แบบฉายเดี่ยวเลย ดังนั้นโครงสร้างที่เรียกว่าเก้าบวกสองเนี่ย ก็จะหมายถึงเก้าคู่กับอีกสองหลอดตรงกลาง เก้าคู่แล้วหลอดไมโครทูบูลหลอดเล็กๆ มันจะเรียงกันในแนวตั้งเนี่ยนะคะ เรียงกันอยู่รอบๆซีเลียหรือแฟลเจลลัมก็ได้ เรียงอยู่รอบๆเก้าคู่หรือสิบแปดหลอด กับอีกสองหลอดตรงกลางนะคะ เราจะเรียกว่าโครงสร้างแบบเก้าบวกสอง ดังนั้นถ้าเราตัดหางสเปิร์มออกมาดูเนี่ย เราก็จะเห็นไมโครทูบูลนะเก้าคู่กับตรงกลางอีกสองหลอดนะคะ เป็นหลอดเล็กๆ บริเวณโคนของแฟลเจลลัมกับซีเลีย จะยึดติดกับส่วนที่เรียกว่า basal body นี่คือโคนสุดของเขาเลยนะ นึกถึงโคนของหางสเปิร์มก็ได้นะคะ นี่คือส่วนหาง นี่คือส่วนโคนละ ตรงโคนจะเรียกว่า basal body นะคะ แฟลเจลลัมกับซีเลียก็จะมายึดอยู่กับ basal body ตำแหน่งของ basal body จะคอยควบคุมการเคลื่อนไหว นะคะ เป็นเหมือนกล้ามเนื้อ คอยเคลื่อนไหวของแฟลเจลลัมกับซีเลีย ซึ่งไอ้ตรง basal body เนี่ย ตรงโคนน่ะนะคะ โครงสร้างของเขาเนี่ย จะไม่ใช่เก้าบวกสองแล้ว แต่จะเป็นเก้าบวกศูนย์แทนนะคะ ก็คือจะมีแค่เก้าหลอดตรงกลาง เก้าหลอดรอบๆ แต่ตรงกลางจะไม่มีสองหลอดและคือสิ้นสุดนั่นเองนะคะ ตรง basal body แต่ในรูปที่เห็นก็คือส่วนที่เป็นแฟลเจลลัมอยู่นะคะ เราก็เลยเห็นรูปตรงกลางสองหลอดอยู่ด้วย นะคะ basal body ตำแหน่งนี้ที่บอกแล้วว่าโครงสร้างเขาจะเป็นเก้าบวกศูนย์นะคะ เนื่องจากว่ามันสิ้นสุดแล้วนะคะ ก็จะเจอแค่ไมโครทูบูลเก้าคู่นะคะเก้าเออเป็นวงกลมเก้ากลุ่มนะคะ ตรงกลางไม่มีอยู่เลยนะคะเก้ากลุ่มนะคะ กลุ่มละสามหลอด ตรงบริเวณ basal body เมื่อกี้ครูใช้คำว่าเก้าคู่นะไม่ใช่นะคะ ดังนั้นตรงกลางก็เป็นศูนย์ก็คือจะไม่มีหลอดเล็กๆแล้วนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ